สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่ที่สดใสนะคะ ขอให้ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงสุขกายสบายใจนะคะ มีหนี้สินนะคะ ก็ขอให้หมดไปนะคะ ขอให้เงินทองเพิ่มพูนนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผู้หญิงที่สวยที่สุดยืนอยู่ข้างๆกุ้งนะคะ เพราะคุณไม่ได้สวยธรรมดานะคะ คุณสวยที่จิตใจด้วยค่ะ เพราะเห็นว่าวันนี้จะมาแก้บนคุณป๋าใช่ไหมคะ
จ้า
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
สมจิต
สมจิตเงินฟัก
เงินฟัก
คุณพี่คะ
สมจิตพิมพ์เสน
เอ้ยยายเขาชื่อเหมือนกันนะคะ เป็นแฝดค่ะ นอกจากกุ้งนะคะ มีแฝดอาชีพแล้วนะคะ กุ้งยังมีแฝดชื่อเหมือนเข้าบ้านแต่เช้าเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ คุณพี่สมจิตนะคะ สมจิตนะคะ คนนี้นะคะ
เงินฟัก
นำอะไรมามอบให้คุณป๋าคะ
เอาตังเอาเงินมา 5,000ค่ะ
เงินตัง
โอ้โหมากมาย
ของป๋าค่ะ
ค่ะ ขอคุณป๋าไว้ว่าบอกได้ไหมคะ เรื่องงานหรือเรื่องโชคลาภ
โชคลาภ
โชคลาภ
เรื่องโชคลาภนั้นเราไม่คุยกันนะคะ เพราะของอย่างนี้มันอยู่ที่บุญวาสนานะคะ แล้วก็เพิ่มเติมพิเศษมีไก่มาฝากป๋าด้วยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือไก่ อ่ะ เอาตังค์ถวายป๋าได้เลยค่ะใส่ไว้ที่ในตัวป๋าเลยนะคะ
หายถวายป่า ใส่ ทองคำป่า
นี่นะคะ
ป่า หายติดหนี้ติดสินนะนะ5,000 บาทบอก
นี่ค่ะ
อย่าลืมลูกนะถ้าลูกได้ลูกจะมานะป่านะที่บอกพูดไว้อ่ะ
แล้วก็ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูคุณพี่สมจิตนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ โชคลาภวาสนาสิ่งที่ขอนะคะ จะสมหวังได้นะคะ ถ้าคุณศรัทธาจากหัวใจนะคะ แล้วพบกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอให้คุณพี่ทั้งสองทำท่าเด่นดังรวยให้ตัวเองด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใช่โอ้โห อันนี้น่าจะรวยรางวัลใหญ่นะคะยืดขนาดนี้
รวยรางวัลที่หนึ่ง ให้ป๋าเป็น
เด่นดังรวยค่ะ
แสนเลยให้ป๋าเป็นแสนเลยนะ